สวัสดีครับคลิปนี้ จะเอาฐานแซมนะครับของแท้นะครับนะมาให้ชมนะครับพระเก่านะครับนะ ลงทุนแกะให้ดูเลยนะครับนะเป็นพระมรดกตกทอดนะครับนะจาก บรรพบุรุษผมเองนะครับ ว่า ของแท้นั้นเป็นอย่างไรนะครับนะผมเห็นทุกคลิปเลยนะครับนะใน YouTube เนี่ยนะครับ ใน YouTube เนี่ยมีของเก๊นะครับนะของเก๊ทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมเห็นนะครับนะถ้า ถ้าของใครไม่เหมือนของผมเนี่ยนะครับ คือของเก๊นะครับนะทุกท่านอย่าไปซื้อมานะครับ ผมตีเก๊หมดแหละนะครับนะเดี๋ยว มาชมกันนะครับว่าของแท้ ของถึงยุคพระเก่าของโบราณโบราณเป็นอย่างไรนะครับนะ เนี่ยผมจะให้ท่านชมนะครับทรงพิมพ์ อย่างนี้เลยนะครับเนื้อก็ต้องเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อเนื้อนี่เป็นเนื้อขาวอมเหลืองหรือขาวอมน้ำตาลนะครับนะ เนี่ยผมจะให้ท่านชมแบบนี้นะครับเรามาดูตรงนี้เลยนะครับนะ พิมพ์ฐานแซมเนี่ยนะครับเขาจะตัด กงเป็นเส้น บังคับนะครับนะ เนี่ย จะไม่เหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับเห็นไหมแล้วท่านชมซุ้มให้ดูซุ้มก่อนนะครับเขาจะมี กิ่วตรงนี้เห็นไหมจะเล็ก ตรงนี้จะใหญ่ นะครับนะเห็นไหม กิ่วใหญ่แล้วก็รอบนอกนะครับเส้นรอบนอกรอบในเนี่ยนะครับนะรอบนอกรอบในเนี่ยเขาจะไม่อยู่ในร่องในรอยนะครับนะเขาจะ เว้าไปเอียงมา วูบไปทางนู้นแหว่งมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยการเป็นธรรมชาตินะครับนั่นนี่ผมให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยหนอนชัยลายเจาะเห็นไหมครับเนี่ยโบเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นแม้กระทั่งเม็ดมวลสารนะครับนะ พิมพ์ฐานแซมต้องแบบนี้นะครับทรงพิมพ์นี้ถ้าไม่ใช่อย่างนี้คือของเก๊นะครับเห็นไหมนะท่านชมนะครับเนี่ยเห็นไหมเกศของท่านเนี่ยกกจะใหญ่ปลายจะเรียวนะครับนะแล้วก็จะมีเกศทะลุซุ้ม นี่อย่างนี้เลยนะครับนะ แล้วก็หูเนี่ย หูข้างซ้ายองค์พระเนี่ยจะยาวจุดบ่านะครับหน้ากลางออกหน่อยๆยาวจุดบ่านะครับ อันนี้ก็เห็นพอลำไรนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับนะอาจจะจดบ่าเหมือนกันก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าท่านทำหลายองค์หลายองค์ก็ติดแม่พิมพ์ใช่ไหมครับเนี่ยอย่างฝาผนังเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะมีรอยแตกเห็นไหมครับเนี่ย แตกนะครับนะแตกเป็นสังคโลกแตกเหมือนกับถ้วยชาม เห็นไหมครับนี่แล้วก็พื้นก็ต่ำๆสูงๆนะครับนะ แล้วก็เขาก็จะมีไขนวลเทานะครับตามซอกแขนอย่างเงี้ยตามซอกพระรอบๆผ้าอย่างเงี้ยนะครับนะซอกตรงซอกฐานอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยขาวๆเนี่ยนวลๆเนี่ยสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นเนี่ยรอบทรงรอบซุ้มนอกซุ้มในซุ้มทั้งองค์เลยนะครับนะเขาจะควบคุมเป็นบางๆนะครับตรงนี้เนี่ยที่ผมเรียกไขนวลเทาเนี่ยถ้าเรียกทางหลักวิทยาศาสตร์มันเรียกกันไซนะครับนะแต่ผมไม่เรียกนะครับพ่อปู่บอกให้เรียกแบบนี้นะครับนะ ไอ้ ไขนวลเทาที่ผมว่าเนี่ยมันก็เป็นน้ำมวลสารทั้งหลายที่ออกจากเนื้อพระนี่แหละนะครับนะเวลาใกล้จะเซ็ตตัวหรือใกล้จะแห้งใช่ไหมครับ ไอ้ที่อยู่ที่สูงๆเนี่ยเขาก็จะคล้อยลงไปที่ต่ำถูกไหมครับเขาก็จะไปอยู่ที่ต่ำๆนะครับนะก็ปกคลุมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างหลุมหนอนชัยไรเจาะเนี่ยนะครับนะ พระสมเด็จเนี่ย ไม่ใช่เป็นปูนขาวนะครับนะ ไม่ใช่เป็นเปลือกปูนเปลือกหอยหรือปูนเพชรปูนอะไรอย่างที่มัน มันโนกันไปได้หรอกนะครับผมจะบอกให้นะครับนะ สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นนะครับ อ่าพอมาสมัยของ หลวงปู่โตนะครับนะมาสมัยรัตนโกสินทร์ท่านก็นำเอามาสร้างนะครับนะ ปูนขาวหนึ่งส่วนนะครับนอกนั้น เยอะเลยนะครับนะมวลสารเนี่ยผมไม่รู้นะครับเกิดไม่ทันนะครับนะ ปู่ได้บอกไว้แบบนี้นะครับ ยุคนี้ไม่มีใครเกิดทันนะครับนะผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับไอ้พวก เซียนเก๊เซียนกำมะลอทั้งหลายนะอุตริบางคนเกิดมาจนตายแล้วเขายังไม่หันเห็นก็มีนะครับนะอันนี้ขอพูดแบบบ้านๆเลยนะครับนะ อ่าเนี่ยเห็นท่านเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเม็ดมวลสารท่านเราอะไรใส่บ้าง เราไม่รู้นะครับเห็นไหมนี่ เนี่ยการเป็นธรรมชาติเขาเห็นไหมครับนี่ ท่านไม่ได้ตัดนะครับนะผมจะบอกให้เลย เขากดติดแม่พิมพ์เลยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเหลี่ยมเหลี่ยมเขาก็ไม่เป็นเหลี่ยมนะครับเขาไม่คม ทุกเหลี่ยมทุกมุมนะครับนะผมจะบอกให้เห็นไหมนี่ เขาจะมีการสโลปแล้วเม็ดแดงเขาจะอยู่ทั่วเลยนะครับทางข้างก็มีนะครับนะทางหน้าด้านหน้าด้านหลังเขาจะมีหมดเลยนะครับ ถ้าของใครไม่เหมือนของผมนะครับนะในช่อง YouTube เนี่ย เก๊ทั้งนั้นนะครับนะผมตีเก๊หมดเลยนะครับนี่ เม็ดแดงเห็นไหมเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้เนี่ย เนี่ยทางข้างเนี่ยก็มีรอยพวกมดพวกแมลงลงเจาะกินนะครับนะคนโบราณเขาต้องเรียกหนอนชัยไรเจาะ รูเข็ม หนอนชัยไรเจาะนะครับนะ พระสมเด็จเนี่ยเขาจะมีอยู่เนื้อเดียวนะครับไม่มีเนื้อทองลงทองเหลืองเนื้อเดิมเนื้อดำเนื้ออะไรไม่มีทั้งนั้นแหละนะครับนั้นเนื้อปลงปลอดไม่มีทั้งนั้นแหละไอ้พวกนี้อุปโลก นะครับเนี่ย เวลาท่านสร้างท่านสร้างแบบนี้ นะครับท่านเอาเนื้อใส่แล้วท่านก็มือมือมือกดกดกดแล้วก็ไม้กระบอกกดรีดไปนะครับนะจนเสมอกับแม่พิมพ์เลยแล้วท่านก็คว่ำคว่ำเคาะออกนะครับนะเหมือนกับเขาทำลายกระหนกที่ทำโบสถ์ทำศาลาพระนั่นแหละท่านไปดูนะครับไปดูลายกระหนกแม่แบบเขาเขาทำอย่างไรนะครับเขาจะทำแบบนั้น นะครับนะต้องให้ได้แบบนี้นะครับเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยเห็นหูไหมเนี่ยเนี่ยดูตามมิติเห็นไหม อ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับถ้าอันนี้เป็นยุคปลายนะครับนะถ้าเป็นยุค กลาง ยุคต้นก็ไปอีกอย่างนะครับพิมพ์ใหญ่อ่ะผมทำลงให้ดูนั่นแหละนะครับทุกพิมพ์ ถ้าของใครมีเหมือนของผมนะครับช่องไหนก็แล้วแต่นะครับนั่นใน YouTube เนี่ยผมจะบอกให้เลยนะครับของผมนี่เป็นพระมรดกตกทอดจากปู่นู่นนะครับนะ ปู่ยังไม่ทันเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยต้องปู่ทวดนู่นนะครับเพราะว่าสมบัติชิ้นนี้มันเป็นของ ปู่ปู่เอามาจากปู่ทวดอีกทีนึงเป็นสมบัติมรดกตกทอดนะครับนะจนกระทั่งมาถึงผมนี่แหละ ท่านดูเป็นนะครับนะความเป็นธรรมชาตินะครับพระแท้จะต้องมีความเป็นธรรมชาติมาก่อนนะครับนะ ที่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมให้ทุกท่านดูเนี่ยนะครับ เป็น สัญลักษณ์ หรือ เป็น อะไรที่เป็นของเก่าๆอ่ะนะครับนะ พูดไม่ถูกนะครับว่าเก่าก็คือเก่าเอางี้ดีกว่านะครับนะ ก็มีหลายองค์นะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย มันอาจจะเลื่อมหน่อยนะครับน้ำอยู่ในกรอบนะครับเนาะ เนี่ย ของเก่าต้องเป็นแบบนี้นะครับเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นสัญลักษณ์ของพระเก่านั่นแหละนะครับนะ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ท่านคงมองออกนะครับนะหูตาสว่างกันได้แล้วนะครับนะถ้าของใครไม่เหมือนของผมเนี่ยฐานแซมนะครับนะ คือของเก๊นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอา พิมพ์เส้นได้ให้ชมนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนะ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ